โอเคก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการน่าเล่นไหมรายการที่มาวิเคราะห์ตัวอย่างต่างๆของเกมว่ามันจะมีอะไรที่น่าสนใจและน่าเล่นมากน้อยแค่ไหนโดยผมจะแบ่งระดับความน่าเล่นออกเป็น 5 ระดับนั่นก็คือ 1 ไม่น่าเล่น 2 เฉยๆ 3 ไม่ได้แย่ 4 น่าเล่นและ 5 น่าเล่นขั้นสุดสำหรับวันนี้แล้วก็มาอยู่กับเกม Outriders เกมใหม่จากทาง Square Enix นะครับที่จะวางจำหน่ายในวันที่ 1 เมษายนปี 2021 นี้บนทุกแพลตฟอร์มเลยไม่ว่าจะเป็น PC PlayStation 4 PlayStation 5 Xbox One และ Xbox Series X ตัวเกมมันจะมีอะไรที่น่าสนใจและน่าเล่นมากน้อยแค่ไหนมาดูกันในน่าเล่นไหม Outriders
We don't hide. We don't run. We are Outriders.
ทางด้านเนื้อเรื่องจะกล่าวถึงโลกยุคอนาคตที่โลกของเราล่มสลายและไม่สามารถอยู่ต่ออีกไปได้นะครับทำให้เราต้องออกไปสู่อวกาศและตามหาดาวดวงใหม่ที่จะอาศัยอยู่จนเรามาเจอดาวดวงหนึ่งที่สามารถอยู่อาศัยได้แต่เพื่อความมั่นคงและความปลอดภัยจากสัตว์ต่างๆที่อยู่บนดาวดวงนี้หรือสิ่งมีชีวิตต่างๆที่อยู่บนดาวดวงนี้อยู่แล้วเราจะได้รับบทเป็นหน่วย Outrider ที่ต้องออกมาสำรวจว่าดาวดวงนี้เหมาะสมมั่นคงต่อการอาศัยอยู่ไหมแต่ระหว่างการสำรวจก็เจอเหตุการณ์ประหลาดคือพายุพลังงานลึกลับเข้าโจมตีหน่วย Outrider และหน่วยสำรวจต่างๆสิ่งมีชีวิตทุกชนิดที่สัมผัสถูกพายุจะสูญสลายหายไปเหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้หลายๆชีวิตตายไปและเราก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากสะเก็ดพายุเพื่อรักษาชีวิตของเราคนอื่นๆในหน่วยจึงนำเราไปจำศีลโดยการแช่แข็งรอให้พายุนั้นผ่านพ้นไปหลังจากจำศีลไปเราถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเราถูกจับเป็นนักโทษจากคนที่ปลุกเราขึ้นมาและพบว่าเวลาได้ผ่านไปแล้ว30 ปีหลังจากที่เราได้จำศีลแถมโลกตอนนี้ก็เต็มไปด้วยสงครามความขัดแย้งและการแย่งชิงทรัพยากรเพื่อดำรงชีวิตตัวเราที่ถูกจับเป็นนักโทษและกำลังเคลื่อนย้ายก็ถูกลุกหลงจากพายุเสาเหล็กได้ลอยมาปักอกเราและเรากำลังจะตายในระหว่างความเป็นและความตายพลังบางอย่างในตัวเราก็ถูกปลุกขึ้นมามันช่วยให้เรารอดพ้นจากความตายและมีพลังที่เหนือกว่ามนุษย์ปกติเราจึงเริ่มออกเดินทางเพื่อหยุดไฟสงครามนี้ในฐานะ Outrider คนสุดท้ายทางด้าน gameplay ก็เป็นเกมแนว Action RPG Looter Shooter ในมุมมองบุคคลที่ 3 หลักๆแล้วจะมี 4 คลาสให้เราได้เลือกเล่นโดยแต่ละคลาสจะมีความสามารถเอกลักษณ์และสไตล์การเล่นที่แตกต่างกันโดยแต่ละคลาสจะมี skill passive หลักๆคล้ายๆกันคือการ heal โดยการฆ่าศัตรูนะครับอย่าง Pyromancer ก็จะได้ heal จากการฆ่าศัตรูที่ติด mark Trickster จะได้ heal และเกราะจากการฆ่าศัตรูระยะใกล้ Technomancer จะได้ heal จาก damage ที่เราทำใส่ศัตรูและ Devastator จะได้ heal จากการโจมตีศัตรูในระยะใกล้ดังนั้นระบบ heal เลือดในเกมนี้จะคล้ายๆกับเกม Doom นั่นก็คือการเข้าไปฆ่าหรือเข้าไปสังหารศัตรูเพื่อที่จะ regen เลือดของตัวเองในส่วนของ skill กดใช้เราสามารถติดตั้ง skill กดใช้ได้ 3 อันจาก skill กดใช้ทั้งหมด 8 skill อันนี้ตามที่ demo นะครับไม่รู้ว่าตัวเกมเต็มๆจะมี skill มากกว่านี้ไหม skill จะถูกปลดล็อกไปเรื่อยๆตามเลเวลของเราแต่ละ skill อาจจะทำให้สไตล์ play ของเราเปลี่ยนไปเลยก็ได้ดังนั้นมันก็อยู่ที่เราแล้วว่าเราจะเลือก skill 3 อันเป็น skill อะไรหรือชอบ set combo skill แบบไหน skill passive ก็จะถูกแยกอย่างชัดเจนในคลาสที่ผมเล่นเนี่ยคือคลาส Trickster นะครับมันจะถูกแยกเป็น Assassin Harbinger แล้วก็ Reaver โดยแต่ละสายเนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์สไตล์ play เป็นของตัวเองเลย เราจะอัพแบบผสมก็ได้ หรืออยากจะอัพเป็นสายๆก็ได้นะครับ อย่างสาย Assassin เนี่ยส่วนมากมันก็จะบวก damage ระยะใกล้ อาจจะไม่เหมาะกับคนที่ชอบเล่นปืนกลที่อยู่ในระยะกลางหรือไกล หรือ Harbinger ก็จะบวกเลือดก็จะทำให้เราถึกขึ้น หรือบวกความสามารถของ skill กดใช้บาง skill ดังนั้นการเลือกสายหรืออัพ skill passive ตรงนี้ส่งผลต่อ skill กดใช้เราด้วย ระบบเกียร์หรือพวกอาวุธแล้วก็ชุดเกราะเนี่ยก็จะคล้ายๆกับเกม Action RPG ทั่วๆไป ที่อาวุธหรือชุดเกราะแต่ละชนิดจะมี stat เป็นของตัวเอง มีระดับความหายากยิ่งหายากก็จะยิ่ง stat ดีมีเอฟเฟกต์ที่ดี แต่ที่ดูต่างจากเกมอื่นเล็กน้อยนั่นก็คือในระบบของชุดเกราะเนี่ยแหละครับ ส่วนมากที่ผมเจอใน demo นะ มันจะเป็นชุดเกราะที่บวกความสามารถของ skill 1 skill อย่างเช่นกางเกงตัวนี้เนี่ยมันจะบวกความสามารถของ skill warp ของผมเมื่อ warp ออกไปมันจะ slow ศัตรูหลายชุดที่ผมเจอจะเป็นแนวๆนี้นั่นก็คือบวกความสามารถของ skill กดใช้ด้วยที่ว่าแต่ละสายของ1คลาสเนี่ยมันมีความชัดเจนของมันนับสมมติสาย Harbinger เนี่ยมันไม่มีบวกความสามารถของ skill warp นี้เลย ความสามารถของกางเกงตัวนี้ก็จะไม่มีประโยชน์ต่อผมเลยเพราะผมไม่ได้ใช้ skill warp นอกจาก stat ที่มันดีกว่ากางเกงตัวอื่น ระบบ quest ก็จะคล้ายๆกับเกม Action RPG ทั่วๆไปที่มีระบบ Co-op มาเป็นแกนกลางหลักของตัวเกมนะครับจะมี hub ส่วนกลางที่ไม่ว่าจะเป็น NPC ที่เราต้องไปรับ quest หรือว่าจุดที่เราจะต้องมากดเพื่อเข้าสู่ Cooperation เนี่ยก็จะอยู่ใน hub ส่วนกลางทั้งหมดแบบแผนที่ก็จะเป็น area ขนาดย่อมๆละกัน พอเรารับ quest ตรงนี้ พอรับเสร็จมันก็จะนำทางเราไปสู่ area ใหม่ ซึ่งเอาง่ายๆมันอารมณ์เหมือน dungeon นั่นแหละก็คือ hub ส่วนกลางเราจะเชื่อมต่อ dungeon หลายๆ dungeon เราก็มีหน้าที่รับ quest จาก hub ส่วนกลางแล้วก็วิ่งเข้าสู่ dungeon หรือ area ใหม่นั่นแหละรูปแบบ quest ก็จะเป็นแบบนี้แหละครับรับ quest วิ่งไปเข้า dungeon วิ่งไปเข้า area ใหม่เคลียร์สิ่งที่ quest มอบหมายมาแล้วก็วิ่งกลับมาที่ hub ส่วนกลาง แล้วก็ส่ง quest ให้กับ NPC เนื้อเรื่องมันจะดำเนินผ่าน quest หลักไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ผมไม่รู้ว่าหลัง end game หรือหลังจากจบเกมแล้วเนี่ยเขาจะมี content อะไรให้เราได้เล่นหรือเปล่า แต่ณตอนนี้ที่ผมได้ลองสัมผัสจากตัว demo เนี่ยก็คือการที่เราวิ่งไปรับ quest แล้วก็เข้าไปทำ quest นะครับแล้วรูปแบบ quest ส่วนมากก็คือการยิงอ่ะยิงทุกอย่างที่ขวางหน้า แล้วบาง quest ก็จะมีบอสเพราะมันขับเคลื่อนด้วยเนื้อเรื่องนะครับเหตุผลที่เราต้องเข้าไปใน area นี้คือเนื้อเรื่องมันจะบอกว่าทำไมเราต้องเข้าไปใน area นี้นะหรือเราต้องไปทำอะไร คงต้องมารอดูกันว่าเกมเนี้ยมันจะมี content อะไรมากกว่านี้ไหมหรือตอน end game หรือตอนจบเกมไปแล้วเนี่ยมันจะมี content ให้เราได้เล่นหลังจากจบเกมหรือเปล่าณในตัว demo มันจะเป็นแค่ quest หลักกับ quest เสริมคงได้แต่รอดูกันอีกทีครับในตัวเกมเต็มๆ เราก็มาถึงช่วงสรุปกันแล้วซึ่งก็เหมือนอย่างเดิมผมจะแบ่งระดับความน่าเล่นออกเป็น 5 ระดับนั่นก็คือ 1 ไม่น่าเล่น 2 เฉยๆ 3 ไม่ดีไม่แย่ 4 น่าเล่นและ 5 น่าเล่นขั้นสุดโดยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับถ้าใครไม่ชอบหรือไม่ถูกใจยังไงเนี่ยก็ต้องขออภัยไว้ด้วย และผมจะให้ระดับความน่าเล่นของเกม Outriders อยู่ที่ระดับ ไม่ดีไม่แย่ครับ ถ้าผมไม่ได้ลองเล่น demo ก่อนเนี่ยผมจะให้มันอยู่ที่ระดับน่าเล่นด้วยซ้ำนะ แต่พอได้ลอง demo แล้วเนี่ย gameplay ตอนเล่นมันก็ไม่ได้มีอะไรมาก ยิงยิงยิงปล่อย skill ยิงยิงยิงปล่อย skill แถมการ regen เลือดคือการฆ่าศัตรูดังนั้นเราต้องวิ่งเข้าไปฆ่ามันนะครับ ยิ่งถ้าเราเล่น Trickster หรือว่า Devastator เนี่ยมันต้องฆ่าศัตรูในระยะใกล้ เราต้องวิ่งเข้าไปฆ่ามันระยะใกล้ๆ คือเกมมันจะบังคับให้เราบวกประเด็นก็คือ gameplay มันไม่ได้เหมาะกับการวิ่งเข้าไปบวกครับมันไม่เหมือน Doom ที่มีลูกเล่นในการเล่น หรือในการฆ่าศัตรูได้เยอะมาก เรามีลูกเล่นในการฆ่าคือปืน 3 กระบอกกับ skill 3 skill ที่เราสามารถใช้ได้ รูปแบบ gameplay เวลาเราเล่นคือการวิ่งเข้าไปฆ่า หรือหลบหลัง cover ยิงศัตรูใช้ skill แค่นี้ครับหมดแล้ว คุณจะรู้สึกว่า gameplay มันจำเจภายในการเล่นไม่กี่ชั่วโมงครับและเกมมันก็ขับเคลื่อนด้วยเนื้อเรื่องด้วย content ใน demo มีแค่เนื้อเรื่องกับ quest เสริม ตัวเกมเต็มๆเรายังไม่รู้ว่ามี content อะไรมากกว่า สิ่งที่ผมได้เจอมาใน demo หรือเปล่า เอาง่ายๆเลยนะ อารมณ์การเล่นมันคือเกม single player ที่ใส่ระบบ co-op เข้ามาแค่นั้นครับ ถ้าใครชอบเนื้อเรื่องที่มันปูมาเนี่ยก็น่าจะเสพได้เรื่อยๆนะ แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบเนื้อเรื่องแล้ว ก็ต้องมาลุ้นกันว่าคุณจะชอบ gameplay ของมันไหม และถึงแม้ว่าคุณจะชอบทั้ง gameplay แล้วก็ทั้งเนื้อเรื่องเลย ถ้าคุณเล่นเนื้อเรื่องจบแล้ว มันจะมี content ให้เราได้เล่นหลัง end game หรือเปล่า ต้องมารอดูในตัวเกมเต็มๆมาว่าเขาจะมีอะไรรองรับการเล่นแบบ co-op เพิ่มมากกว่านี้ไหมมี content อะไรที่เหมาะสมต่อการเล่น co-op ไหมหรือในช่วง end game จะมีอะไรให้เราได้เล่นมากกว่านี้อีกหรือเปล่า ถ้ามันมีแค่นี้แล้วก็มีแค่ single player เล่นแล้วจบแล้วก็พอแล้ว มันอาจจะไม่ค่อยคุ้มค่ากับการซื้อมาเล่นก็ได้นะครับ แต่ก็ยังดีเขามี demo ให้เราได้ลองเล่น ผมก็ขอแนะนำให้ลอง demo ก่อนละกัน จะได้รู้ว่าตัวคุณเนี่ยชอบ gameplay แล้วก็เนื้อเรื่องที่มันปูมาของเกมเกมนี้ไหม สุดท้ายก็ต้องขอย้ำอีกครั้งละกันว่ามันเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมก็ถือซะว่าผมเป็นอีกหนึ่งข้อมูลที่จะช่วยให้คุณใช้ประกอบการตัดสินใจในการซื้อเกมละกัน ใครที่อยากสนับสนุนผมก็สามารถ donate ได้ช่องทางด้านล่างหรือกดปุ่มสมัครเพื่อสมัครสมาชิก แถมผู้ที่สมัครสมาชิกไม่ว่าจะเป็นราคาไหนนะครับจะมีสิทธิ์ลุ้นรับเกม Resident Evil 8 Village เงื่อนไขหรือรายละเอียดกิจกรรมเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกไว้ไม่ก็อาจจะโพสต์อยู่ในช่องชุมชน ฝากไว้ด้วยละกันกับกิจกรรมแจกเกม Resident Evil 8 เนาะก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาดูกันด้วย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากผมได้สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม